สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ V88 SK นะคะ รถกระบะเกรด A สาขาลาดบัวหลวงนะคะพี่ๆจ๋า วันนี้นะคะอยู่กับเปิ้ลอีกเช่นเคยนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่เข้ามาชมเปิ้ลนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ทั้งทางช่องทางเพจแล้วก็ YouTube เลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเปิ้ลมีรถเก๋งดาวน้อยผ่อนสบายๆนะคะ มานำเสนอให้กับพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มองหารถคันเล็กๆนะคะ กระทัดรัดนะคะ ใช้งานคล่องตัวนะคะ วันนี้เปิ้ลมีมาตอบโจทย์ให้กับพี่ๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยจ้า
คันนี้สวย
สำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Vios นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc นะคะ คันนี้เป็นรถปี 2016 นะคะพี่ๆจ๋า คันนี้นะคะเปิ้ลบอกได้เลยนะคะว่ารถสวยมากๆเลยนะคะ เป็นรถเจ้าของมือเดียวนะคะ รถเดิมนะคะ เป็นรถใหม่ป้ายแดงเลยนะคะพี่ๆจ๋า เจ้าของใช้มาไม่ช้ำเลยนะคะสำหรับคันนี้นะจ๊ะ สีสวยคุณภาพดีนะคะ ต้องที่ V88 เลยนะคะพี่ๆจ๋า เราการันตีเรื่องคุณภาพรถทุกคันเลยนะจ๊ะ สำหรับคันนี้นะคะ อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ เป็นตัว E นะคะ มีไฟเลี้ยวกระจกข้างทั้งสองข้างเลยนะคะพี่ๆจ๋า ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้หญิงหรือพี่ผู้ชายนะคะ ที่มองหารถที่ขับขี่สะดวกสบายนะคะ การใช้งานคงทนนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีเท่านั้นนะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะขี่ในเมือง ขี่ต่างจังหวัดนะคะ ขี่ง่ายสบายๆเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะเป็นรถเกียร์ออโต้นะจ๊ะ
เกรด A นะคะ
รถของเรานะคะ รับประกันคุณภาพทุกคันนะคะพี่ๆจ๋าไม่ว่าจะเป็นเครื่องเกียร์เฟืองท้ายนะคะ เรามีรับประกันให้กับพี่ๆเลยนะคะ 3 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตรนะคะสำหรับรถที่เป็นแบรนด์ของ โตโยต้านะคะ เรามีบัตรเติมน้ำมันฟรีให้กับพี่ๆด้วย 1,000 บาทในวันรับรถนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ว่าภายในจะสวยขนาดไหนนะคะสำหรับเจ้า Vios นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของภายในนะคะ วันนี้แสงอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าเปิ้ลมาถ่ายตอนที่แสงจ้ามากๆเลยเป็นช่วง 4 โมงเย็นนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นภายในนะคะ ภายในขนาดแสงไม่สวยนะคะ แต่รถสวยมากๆเลยนะคะพี่ๆจ๋าเป็นเบาะหนังอย่างดีเลยนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถเดิมๆมาจากศูนย์เลยนะคะ เจ้าของเดิมนะคะเป็นเจ้าของรถมือเดียวนะคะ ออกมาป้ายแดงเลยนะคะ สำหรับคันนี้อย่างที่เปิ้ลบอกนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขับขี่สะดวกสบายเลยนะคะ ไม่ว่าจะขับในเมืองขับต่างจังหวัดนะคะ จะขับพี่ผู้หญิงจะขับขี่ไปรับลูก ขับขี่ไปทำงานนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ คันนี้นะคะมีถุงลมนิรภัยหรือว่าแอร์แบ็กด้วยนะคะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะพี่ๆจ๋า รถคันนี้นะคะ เปิ้ลจะเปิดดาวเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ 19,000 บาทนะคะสำหรับ Vios คันนี้นะจ๊ะ ราคาตอนนี้นะคะอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะพี่ๆจ๋าส่งอยู่ที่เดือนละ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมถามดาวถามส่งนะคะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0888601734 นะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่โทรหาเปิ้ลไม่ติดนะคะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์สำนักงานเลยนะคะ 0874512222 นะคะ จะ standby รอรับโทรศัพท์ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เปิ้ลย้ำอีกรอบนึงนะคะ เป็น Toyota Vios นะคะ เครื่องยนต์ 1,500 cc คันนี้เป็นตัว E นะคะ เป็นรถปี 2016 นะคะ พี่ๆจ๋า เป็นรถปีใหม่นะคะ การใช้งานน้อยนะคะ รถสวยนะคะ มีรับประกันหลังการขายนะคะ หากใครสนใจนะคะ เปิ้ลเปิดจองออนไลน์อยู่ที่ 1,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถทุกรุ่นของ V88 นะจ๊ะ อยากดูรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระบะนะคะ หรือว่าจะเป็นเก๋งนะคะ หรือว่าจะเป็นรถตู้นะคะ โทรเข้ามาหาเปิ้ลขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าหารถราคาเท่าไหร่นะคะ รถปีไหนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ รถของเรานะคะ เปิ้ลแจ้งก่อนนะคะ จะเป็นรถปีใหม่นะคะ ที่จะเป็นรถปี 2011 ขึ้นทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคันในเต็นท์นะคะ จะเป็นรถปี 2011 ขึ้นทั้งหมดนะคะ จะมีอยู่แค่คันเดียวนะคะ เป็น Toyota Vios ปี 08 แค่คันเดียวนะจ๊ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เปิ้ลด้วยนะคะ ทั้งทางช่องทางเพจแล้วก็ YouTube เลยนะคะ ตอนนี้นะคะจะมีช่องของ V88 กระบะเกรด A ขึ้นมาอีกหนึ่งช่องนะคะพี่ๆจ๋าฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง V88 ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเซลล์ทุกๆท่านเลยนะคะของ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะพี่ๆจ๋าก่อนจบคลิปวันนี้นะคะ เปิ้ลมาบอกข่าวดีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาหาพวกเราได้ในไลฟ์สดนะคะ V88 สาขาลาดบัวหลวงนะคะ พวกเราไลฟ์สดกันทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกานะคะ ถึง 17 นาฬิกา 30 น.ของทุกวันเลยนะคะสำหรับวันนี้เปิ้ลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ